ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่ส
ครับพอกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเขาครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ไม่ได้อยู่ไฮอยู่นาครับ มื้อนี้อยู่กรุงเทพครับอยู่กรุงเทพ มื้อนี้จะพาไป ขึ้นรถ รถไฟฟ้าเนาะรถรถไฟฟ้า จะพามาเลาะกรุงเทพครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สุขุมวิทหกสิบหกนะครับ สถานี bts อุดมสุขนะครับอุดมสุข ว่าวไทญ้อจะพาไปขึ้นรถไฟพี่น้อง พี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษามาบางกอกว่าวไทญ้อมาเป็นประจำครับ ไปจะพาไปขึ้นรถไฟฟ้าเนาะ ขึ้นรถไฟฟ้า ดูเมืองกรุงเทพเนาะ ไป มันเยอะมากเลยครับรอซื้อตั๋ว จำหน่ายตั๋วอยู่นี่ไง
ค่ะ
ไปตลาดพลูครับ
หกสิบสองบาทค่ะเปลี่ยนรถที่สยามนะคะ
ครับผม ซื้อตั๋วมาแล้วพี่น้องไปแนวไหนบ้านเนี่ยโอ้นี่ไงเราก็ต้องดูตรงนี้ นี่ไง เราอยู่ไหนนะ ตอนนี้เราอยู่ เอ่อ อุดมสุข เราอยู่อุดมสุขเราต้องไปต่อรถอยู่สยามครับ ปลายทางคือคูคต คูคตไปทางไหนคูคตไปนี่ สยามครับคูคตนะครับคูคต คูคต มาพี่น้อง ว่าวไทญ้อจะพาไปขึ้นรถไฟ ไล่ไปไล่ไป ไล่ไปไล่ไปเลยครับ ได้มาแล้ว รถไฟมาแล้วครับรถไฟมาแล้ว รถไฟฟ้ามาแล้ว ส่วนคันนี้กำลังออกครับ สวนทางกันเลยครับ
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานี Next station, Asok.
อโศก ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ And hold straps, handrails or stanchions firmly. พร้อมพงษ์ พร้อมพงษ์ ทองหล่อ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
สยาม
อ่าคน คนอย่างเยอะเลยพี่น้อง เอาแค่นี้ละ คนเยอะมาก พบกันคลิปหน้าครับ ว่าผู้บ่าวไทญ้อจะไปไหนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ คนอย่างเยอะเลย